มาสวัสดีครับท<ม>่านผู้ชมตอนนี้ผมรีแลงซ์มาอยู่ที่เออเกมเขารีแลงซ์ให้ผมนะครับผมเอาเสื้อของผมมาวผมอยู่ที่อ่อระดับซิลเวอร์สามนะพอดูมาดูกันนะครับว่าหนึ่งวันได้จะทำได้หรือเปล่าสำหรับแกนมาสเตอร์นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย If small, breathe me in and let me go Sink to your heart to find you Open up your eyes till you're blinded by the lies So you can see what you do Christmas every time we start Chào Me in and let me go. Sing to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you. still you're blinded by the lies so you can see what you Sing to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do best. ผมก็ใครจะขึ้นแรงดดแดงแล้วนะคณดูนะอันนี้เป็นอีนาคุไปก๋ก็รอผ่ารอผ่าแล้วสำหรับอา่า EP นี้เนี่ยผมขอสร้างเป็น EP หนึ่งนะครับเพราะว่ามันแกนไม่ทันแล้วนะครับผมเพราะมีไอ้เหี้ยบางตัวไม่เล่นให้กูนะครับ ไอ้ที่แถวนี้แหละไม่เล่นให้ผมนะครับเพราะว่าบอกออนเช้าว่าผมจะนอนก่อนนะครับให้มันเล่นให้มันไม่เล่นให้กูไงเราเอกปลาหามหล่นมาซ่านยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้จะแดงแจมครับผมไม่โอว่นนี่ค um ่ะตอนนี้พี่พี่ขึ้นแล้วใช่ไหม อีพสองเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นให้ทางสู่แดงสู่แกนมาเตอร์นะครับแตอันนี้ผมขอทําเป็นอีพีหนึ่งก่อนนะเพราะว่าผมแกนไม่ทันคนอื่นเขาแล้วผมมีไอ้หมาเย็ดหมาอะไรตัวตัว,ตวไปเล่นให้ผมนะครับว่าผมจะไปนอนไม่รหัสไม่ใช่รหัสตัวเองเนาะ

พี่พี่ผมแ้วน้ำพี่ตามันด้วยน้ำพี่เอ้ยเอ่อเ่เอ่ออวย่ยขาะาตตก่อนเออต่กาต่อการตอไปเออมามามา่กระทะตบกระทะตบกระทะตบเออยังไม่ะกรตบไมหขึ้นไมให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นไอ้ขวักข้างวันข้างวันข้างวันสกัเลยขางวนแล้วแล้วดูนั้นตอนนี้อ้าวกดเลจะตายแล้ว ยาหอมดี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 ดกามูนกันดว่าจดงยังใช้เวลามา2อวันนะคุณหนาสองวันเต็มเต็มนี่หบีดีเราใสไ้แดงแล้วนี่ไงแต่ชุดแดงชุดนดงม่ค่อสวยเลยโอเคก็สาหรับคนชอบีหนึ่งนะครับอยาลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์อีกนะครับคุณนน ผมจะทำเส้นทางสู่แกนมาตเตอร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์และรอติดตามชมดิเดวิดตามช่องสกายเลดไซน์ด้วยนะครับดิเดวิดตามช่องอิงเคียสกายเลดที่ทำให้ผมไม่ขึ้นแกนด้วยนะครับแล้วกดไปรีพอร์ตช่องมันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลินี้ไอควายสกายเลดไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ไปรีพอร์ตมันแล้วก็ไปดีไลค์มันนะครับเอาเฮ้ยพ่ช้าเอาเฮ้ย